พุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทโธสาม หนึ่งสองสามสี่ อ่ะใช้ได้แค่นี้แหละ แปดเก้าสิบ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ เด้งแต่มันเมียนสลิงแต่จอง หนึ่งสอง สามบ้าง มวยปี
បានឆ្ងាយពូម៉ៃនេះ។
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพุทโธหนึ่งพุทโธสอง พุทโธสาม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ เป็นการทดสอบเสียงในส่วนของฝ่ายประชาสัมพันธ์ แล้วเสียงที่ใช้บริเวณในมณฑลรอบโบสถ ซึ่งจะมีการใช้เสียง ด้วย กันทั้งหมดสองระบบก็คือระบบในกองอำนวยการ แล้วก็ระบบที่บนศาลาการเปรียญ ในวันที่สามสิบเอ็ดในช่วง ตั้งแต่แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาได้ปฏิสันถานมีการยิ้มก่อนเลยโยมมีการยิ้มก่อนนี่คือคนไทย จนเขาบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองแห่งรอยยิ้ม เป็นเมืองแห่งรอยยิ้ม นี่แหละพวกเราก็ได้มีโอกาสรับปฏิสันถานโยมเราไปดูเขามาแล้ว เราก็ได้ถึงคราวของเรา ในการได้ปฏิบัติ ก็ขอบคุณทุกส่วนงานทุกคณะทุกคนทุกท่าน ไม่ได้เลือก ว่าคนใดใครคนหนึ่ง อนุโมทนาใน เบื้องต้นก่อน อนุโมทนาในเบื้องต้นในส่วนของตั้งแต่วันที่เริ่ม การจัดสถานที่จนมาถึงวันนี้ ก็อนุโมทนาขอบคุณญาติโยมที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ให้การ จัดงานในครั้งนี้ได้สำเร็จ จะได้สำเร็จสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ต้องรอดูพรุ่งนี้แต่ในส่วนของการจัดเตรียม สถานที่ทั้งแม่ครัวฝ่ายจราจรฝ่ายการต้อนรับฝ่ายพิธีการ ฝ่ายอาคารสถานที่ฝ่ายภัตตาหาร ทุกฝ่ายฝ่าย ทั้งกองหน่วยการฝ่ายเครื่องเสียง ฝ่ายสอยดาวฝ่ายดูแลความสะอาดห้องน้ำ ฝ่ายดูแล พ่อค้าแม่ค้าที่มา จับจองมองหาที่ ทำการขาย นี่ก็คือทุกฝ่ายได้ร่วมด้วยช่วยกัน ก็อนุโมทนาบุญก็แล้วกันที่โยมได้เฉลี่ยทั้งโอกาสสละทั้งเวลา ที่ได้มาร่วม กัน รังสรรค์ สถานที่ร่วมกันได้จัดสถานที่ร่วมกันได้ เนรมิตสถานที่ขึ้นมาก็ขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลปรือที่ได้ จัดสรรบุคลากร ในส่วนของสถานที่ได้จัดเจ้าหน้าที่ในส่วนของฝ่ายป้องกันภัยภัยสาธารณภัยในการหน่วยการรถ ฝ่าย กู้ชีพที่ได้มาช่วยดูแลในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ได้มีรถ ได้มี
ដាក់ effect เลยពូហៅតែតលេង កង់
รถน้ำหรือรถดับเพลิงได้มา
អូ
standby ในการ ใช้น้ำเพื่อให้เกิดความเพียงพอต่อความต้องการของผู้ที่เดินทางมาร่วมบุญในวันพรุ่งนี้ รวมรวมก็ประมาณสักพันพันกว่าคนนะโยมพันกว่าคน เมื่อเช้าเราได้ประชุมกับ ฝ่ายจราจรของสภ.ทุ่งมนเราได้ประชุมกับฝ่ายป้องกัน ฝ่ายป้องกันสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลแล้วได้ประชุมกับ นักไม่รู้ว่ามีเจ้าหน้าที่มานอนเฝ้าหรือเปล่าสอยดาวเจ้าหน้าที่สอยดาวกลับหมดหรือยัง สินเรียกว่าของสอยดาวรางวัลใหญ่ เห็นว่าพันพันกว่ารางวัลแล้วเมื่อกลางวันณตอนนี้น่าจะเพิ่มจำนวน พรุ่งนี้เวลาสิบเวลาเจ็ดนาฬิกาน่าจะได้ร่วม กันได้ พรั่งพร้อมเพียบพร้อมอยู่เพราะเราจะต้องขยับเวลาให้เร็วกว่าปกติ ขยับเวลาให้เร็วกว่าปกติเนื่องจาก เราจะมีกำหนดการ เราจะมีการ เป็นผู้ต้อนรับเราจะช้า ไม่ได้
ดูแม่ค้า ร้านค้าทยอยตั้งแล้วนะครับ <laughs> ปีปีไงให้ได้ถ่ายรูป <laughs> แต่เอ๊ะ เต้นใจยมโรบาเลยจะได้นี่ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ตัดทมอย่างนี้แต่ นะครับดูแม่ค้านะครับกำลังจัดสถานที่จัดร้านค้า ร้านทองก็มานะครับ ร้านผลไม้ <laughs>
វាងមិនដេញធំមកប្រាប់នោះបានវាងគេដាក់ទៅហើយ។
ដកគ្នាគ្នាគេទេមិនបានធំទេមក។
มาดูของรางวัลสอยดาวนะครับวันนี้ ได้ยินมาว่ามี มีคนเอาหัวหมูมาเป็นของรางวัลนะครับ <laughs> สอยดาว มีแหด้วย